คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3107 2568 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 237 เจ้าหนี้ชอบที่จะร้องขอให้ศาลเพิกถอนเสียได้ซึ่งนิติกรรมใดๆอันลูกหนี้ได้กระทำลงทั้งรู้อยู่ว่าจะเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบแต่ความข้อนี้ท่านมีให้ใช้บังคับถ้าปรากฏว่าในขณะที่ทำนิติกรรมนั้นบุคคล ซึ่งเป็นผู้ได้ลาภนอกแต่การนั้นมิได้รู้เท่าถึงข้อความจริงอันเป็นทางให้เจ้าหนี้ต้องเสียเปรียบนั้นด้วย แต่หากกรณีเป็นการทำให้โดยเสน่หาท่านว่าเพียงแต่ลูกหนี้เป็นผู้รู้ฝ่ายเดียวเท่านั้นก็พอแล้วที่จะขอเพิกถอนได้แม้โจทก์มิใช่เจ้าหนี้ของจำเลยที่1ในขณะที่จำเลยที่1จดทะเบียนยกที่ดินให้จำเลยที่3แต่เมื่อโจทก์รับโอนสิทธิเรียกร้องมาแล้วย่อมมีฐานะเป็นเจ้าหนี้เช่นกันจึงต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิเช่นเดียวกับเจ้าหนี้เดิมที่โอนสิทธิเรียกร้องเจ้าหนี้ที่อาจใช้สิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมตามพ.พ.พ.มาตรา237จึงไม่จำกัดเฉพาะเจ้าหนี้ในขณะที่ลูกหนี้ทำนิติกรรมฉ้อฉลเท่านั้นแต่หมายรวมถึงเจ้าหนี้ผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องด้วยโจทก์ผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องจึงมีสิทธิเช่นเดียวกับผู้โอนสิทธิเรียกร้องในการฟ้องขอเพิกถอนนิติกรรมที่ฉ้อฉลตามพ.พ.พ.มาตรา 237 โจทก์ฟ้องและแก้ไขคำฟ้องขอให้บังคับจำเลยที่1ถึงที่5ร่วมกันจดทะเบียนเพิกถอนการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 ให้จำเลยที่1ที่3และที่7ถึงที่9ร่วมกันจดทะเบียนเพิกถอนการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินโฉนดเลขที่827ให้จำเลยที่1และที่6ร่วมกันจดทะเบียนเพิกถอนการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์หากจำเลยทั้ง9ไม่ดำเนินการขอถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาจำเลยทั้ง9ให้การขอให้ยกฟ้องศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องคืนค่าขึ้นศาลส่วนที่เกิน200 บาทแก่โจทก์ค่าฤชาธรรมเนียมให้เป็นพับโจทก์อุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษายืนค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับโจทก์ฎีกาโดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกาศาลฎีกาวินิจฉัยว่าคดีมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าโจทก์มีสิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนการโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 ที่จำเลยที่1และที่2โอนให้แก่จำเลยที่3และที่4และจำเลยที่3และที่4โอนขายให้แก่จำเลยที่5หรือไม่ข้อเท็จจริงที่คู่ความไม่โต้เถียงกันในชั้นนี้ฟังได้ว่าวันที่29กันยายน2558โจทก์รับโอนสิทธิเรียกร้องที่มีต่อจำเลยที่1และที่2จากนางสาวกัญญานาถวันที่4เมษายน2560โจทก์ฟ้องจำเลยที่1และที่2ให้ชำระหนี้ตามสัญญากู้และสัญญาค้ำประกันศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเมื่อวันที่27ธันวาคม2560ให้จำเลยที่1ชำระเงินกู้ 15,125,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยแก่โจทก์และให้จำเลยที่2ผู้ค้ำประกันร่วมรับผิดเป็นคดีแพ่งหมายเลขดำที่ผู้บัญชาการ381 2560คดีหมายเลขแดงที่ผู้บัญชาการ1875 2560ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษาแก้เป็นว่าหากจำเลยที่1ไม่ชำระให้จำเลยที่2ชำระแทนวันที่24กรกฎาคม2560จำเลยที่1และที่2โอนที่ดินโฉนดเลขที่35666ให้แก่จำเลยที่3และที่4ซึ่งเป็นบุตรวันที่2พฤษภาคม2561จำเลยที่3และที่4โอนขายที่ดินโฉนดเลขที่35666ให้แก่จำเลยที่5วันที่17กรกฎาคม 2561 จำเลยที่5จดทะเบียนจำนองที่ดินแก่ธนาคารก่อและที่ศาลอุทธรณ์ภาค1วินิจฉัยว่าการที่จำเลยที่1และที่2จดทะเบียนโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 ให้แก่จำเลยที่3และที่4โดยไม่มีค่าตอบแทนจึงเป็นการให้โดยเสน่หาและเป็นการโอนที่ดินหลังจากโจทก์ฟ้องคดีแพ่งหมายเลขดำที่ผู้บัญชาการ381 2560 เพียง3เดือนเศษจึงเป็นการโอนที่ดินให้แก่จำเลยที่3และที่4โดยรู้อยู่ว่าจะเป็นทางให้โจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้เสียเปรียบตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา237วรรคแรกจำเลยที่1ถึงที่4มิได้แก้ฎีกาเป็นอื่นจึงยุติตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค1ที่โจทก์ฎีกาว่าจำเลยที่5รับโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 จากจำเลยที่3และที่4โดยไม่สุจริตคดีจึงมีประเด็นที่ต้องพิจารณาว่าจำเลยที่5เป็นบุคคลภายนอกผู้ได้สิทธิมาโดยสุจริตก่อนเริ่มฟ้องคดีขอเพิกถอนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา238วรรคแรกหรือไม่ข้อเท็จจริงที่คู่ความไม่โต้เถียงกันในชั้นนี้ฟังได้ว่าการโอนที่ดินระหว่างจำเลยที่1ถึงที่5เป็นการกระทำที่โจทก์ฟ้องจำเลยที่1ถึงที่5เป็นจำเลยในคดีอาญาหมายเลขดำที่A251 2562 คดีหมายเลขแดงที่ A474 2563 ของศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาข้อหาความผิดโกงเจ้าหนี้จำเลยที่1ถึงที่5ให้การรับสารภาพตามฟ้องว่าจำเลยที่1และที่2จดทะเบียนโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 ให้แก่จำเลยที่3และที่4แล้วจำเลยที่3และที่4จดทะเบียนขายให้แก่จำเลยที่5และจำเลยที่5จดทะเบียนจำนองไว้แก่ธนาคารก่ออันเป็นการกระทำเพื่อมิให้โจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้จำเลยที่1และที่2ได้รับชำระหนี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนซึ่งได้ใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลอันเป็นการโอนทรัพย์ให้แก่บุคคลอื่นทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายคดีถึงที่สุดแล้วและยังได้ความว่าเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2560 จำเลยที่5ซึ่งเป็นน้องสาวจำเลยที่1เป็นพยานเบิกความในคดีหมายเลขดำที่ผู้บัญชาการ381 2560 ที่โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยที่1และที่2ชำระหนี้เงินกู้และค้ำประกันจำเลยที่5มิได้นำสืบโต้แย้งเป็นอื่นแสดงว่าจำเลยที่5ทราบเรื่องที่โจทก์ได้ฟ้องจำเลยที่1และที่2ตามสัญญากู้และสัญญาค้ำประกันแล้วตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2560 ที่จำเลยที่5ไปเป็นพยานหลังจากนั้นวันที่ 2 พฤษภาคม 2561 จำเลยที่5จึงรับโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 จากจำเลยที่3และที่4แม้จำเลยที่5อ้างว่าจำเลยที่5ซื้อที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 จากจำเลยที่3และที่4ที่ขายให้แก่จำเลยที่5เพื่อชำระหนี้ที่จำเลยที่3กู้เงินจากจำเลยที่5แต่ก็เป็นการรับโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 ทั้งที่จำเลยที่5ก็รู้ว่าโจทก์ได้ฟ้องจำเลยที่1และที่2ให้ชำระหนี้เงินกู้และสัญญาค้ำประกันแล้วเมื่อพิจารณาประกอบกับพฤติการของจำเลยที่5ที่ให้การรับสารภาพในคดีอาญาที่ตนเองถูกฟ้องในข้อหาโกงเจ้าหนี้ว่าจำเลยที่5รับโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 จากจำเลยที่3และที่4เพื่อมิให้โจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้จำเลยที่1และที่2ได้รับชำระหนี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนซึ่งเป็นพฤติการที่ชี้ให้เห็นถึงเจตนาของจำเลยที่5ว่าจำเลยที่5มีเจตนารับโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 เพื่อให้ที่ดินดังกล่าวหลุดพ้นจากการบังคับคดีในคดีที่โจทก์ฟ้องจำเลยที่1และที่2อันเป็นเหตุให้โจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้จำเลยที่1และที่2เสียเปรียบพยานหลักฐานของโจทก์ดังกล่าวมีน้ำหนักและเหตุผลให้รับฟังดีกว่าพยานจำเลยที่5ข้อเท็จจริงจึงฟังได้ว่าจำเลยที่5มิใช่บุคคลภายนอกผู้ได้สิทธิมาโดยสุจริตก่อนฟ้องคดีขอเพิกถอนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา238วรรคแรกดังนั้นการเพิกถอนนิติกรรมการโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 จึงใช้บังคับแก่จำเลยที่5ได้โจทก์จะมีสิทธิฟ้องจำเลยที่1ถึงที่5ให้เพิกถอนการจดทะเบียนโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 ได้ที่ศาลอุทธรณ์ภาค1ไม่เพิกถอนการจดทะเบียนโอนที่ดินโฉนดที่ดินเลขที่ 35666 มานั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วยฎีกาของโจทก์ในข้อนี้ฟังขึ้นแต่อย่างไรก็ดีการเพิกถอนนิติกรรมการโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 ไม่มีผลกระทบถึงสิทธิของธนาคารกผู้รับจำนองเพราะธนาคารก็เป็นบุคคลภายนอกที่ได้สิทธิมาโดยสุจริตก่อนเริ่มฟ้องคดีขอเพิกถอนการเพิกถอนการโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 ให้กลับไปเป็นของจำเลยที่1และที่2จึงยังคงต้องติดภาระจำนองไปด้วยส่วนการที่จำเลยที่5กระทำการดังกล่าวโดยไม่สุจริตก่อให้เกิดภาระผูกพันแก่ที่ดินโฉนดเลขที่ 35666 ทำให้เจ้าหนี้ผู้ถูกการฉ้อฉลไม่อาจบังคับชำระหนี้แก่ที่ดินดังกล่าวโดยปลอดจำนองได้นั้นเป็นการโต้แย้งสิทธิของโจทก์ที่อาจบังคับชำระหนี้จากที่ดินแปลงดังกล่าวได้ไม่ครบถ้วนแต่เมื่อโจทก์มิได้ใช้สิทธิเรียกร้องจากจำเลยที่5ในส่วนนี้จึงไม่อาจบังคับให้ได้ที่โจทก์ฎีกาขอให้เพิกถอนการโอนรถยนต์ระหว่างจำเลยที่1กับจำเลยที่6ซึ่งปรากฏหลักฐานการจดทะเบียนบันทึกเจ้าหน้าที่ว่าวันที่ 27 พฤศจิกายน 2558 จำเลยที่1โอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ให้แก่จำเลยที่6อันเป็นการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์หลังจากโจทก์รับโอนสิทธิเรียกร้องที่มีต่อจำเลยที่1จากนางสาวกัญญาณาเมื่อวันที่29 กันยายน 2558 จึงมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าจำเลยที่6รับโอนรถยนต์จากจำเลยที่1โดยรู้เท่าถึงข้อความจริงอันเป็นทางให้เจ้าหนี้ต้องเสียเปรียบหรือไม่เมื่อโจทก์เป็นฝ่ายกล่าวอ้างข้อเท็จจริงที่เป็นเหตุเพื่อขอให้เพิกถอนการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์จำเลยที่6ให้การปฏิเสธว่าจำเลยที่6ซื้อรถยนต์โดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนโจทก์จะมีภาระในการพิสูจน์พยานโจทก์มีตัวโจทก์เป็นพยานเพียงปากเดียวเบิกความว่าจำเลยที่1จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ให้แก่จำเลยที่6เพื่อให้โจทก์ไม่สามารถบังคับคดีได้ส่วนจำเลยที่6เบิกความว่าจำเลยที่6ซื้อรถยนต์จากจำเลยที่1เมื่อปี 2557 ในราคา 200,000 บาทโดยถอนเงินจากบัญชีเงินฝากของตนเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2557 แต่จดทะเบียนหลังจากทำสัญญาซื้อขายจำเลยที่ 1 และที่ 2 ไม่เคยบอกจำเลยที่ 6 ว่าเป็นหนี้ผู้ใดเห็นว่าจำเลยที่ 6 มิใช่บุคคลที่ถูกฟ้องข้อหาโกงเจ้าหนี้ในคดีอาญาหมายเลขดำที่ 251 2562 คดีหมายเลขแดงที่ R474 2563 ของศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาพยานโจทก์ไม่ได้มีน้ำหนักให้รับฟังดีกว่าพยานจำเลยที่ 6 ทั้งที่โจทก์มีภาระในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงจึงฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่ 6 รับโอนรถยนต์จากจำเลยที่ 1 โดยรู้เท่าถึงข้อความจริงอันเป็นทางให้เจ้าหนี้ต้องเสียเปรียบโจทก์จึงไม่อาจขอให้เพิกถอนการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ระหว่างจำเลยที่ 1 กับจำเลยที่ 6 ได้ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 1 ไม่เพิกถอนการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์มานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของโจทก์ในข้อนี้ฟังไม่ขึ้นที่โจทก์ฎีกาขอให้เพิกถอนการโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 827 ระหว่างจำเลยที่ 1 กับจำเลยที่ 3 และจำเลยที่ 3 กับจำเลยที่ 7 ถึงที่ 9 นั้นมีปัญหาข้อกฎหมายที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าโจทก์ผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องมีสิทธิเช่นเดียวกับผู้โอนสิทธิเรียกร้องในการฟ้องขอเพิกถอนนิติกรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 237 หรือไม่ศาลฎีกาโดยมติที่ประชุมใหญ่เห็นว่าการที่จำเลยที่ 1 จดทะเบียนให้ที่ดินโฉนดเลขที่ 827 แก่จำเลยที่ 3 ซึ่งเป็นบุตรนั้นเป็นการให้โดยเสน่หาไม่มีค่าตอบแทนจำเลยที่ 1 เป็นผู้รู้ฝ่ายเดียวก็เพียงพอที่นางสาวกัญญานาถซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของจำเลยที่ 1 และที่ 2 จะใช้สิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนการโอนที่ดินโฉนดเลขที่ 827 ได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 237 วรรคแรกต่อมาเมื่อนางสาวกัญญานาถโอนสิทธิเรียกร้องให้แก่โจทก์และบอกกล่าวการโอนสิทธิเรียกร้องไปยังจำเลยที่ 1 และที่ 2 แล้วโจทก์ผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องจึงยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้จำเลยที่ 1 และที่ 2 ผู้เป็นลูกหนี้รวมทั้งยกขึ้นต่อสู้บุคคลภายนอกได้ด้วยตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 306 วรรคแรกแม้โจทก์มิใช่เจ้าหนี้ของจำเลยที่ 1 ในขณะที่จำเลยที่ 1 จดทะเบียนยกที่ดินให้แก่จำเลยที่ 3 แต่เมื่อโจทก์รับโอนสิทธิเรียกร้องมาแล้วย่อมมีฐานะเป็นเจ้าหนี้เช่นกันจึงต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิของเจ้าหนี้เช่นเดียวกับเจ้าหนี้เดิมที่โอนสิทธิเรียกร้องบทบัญญัติตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 237 วรรคแรกที่บัญญัติว่าเจ้าหนี้ชอบที่จะร้องขอให้ศาลเพิกถอนเสียได้ซึ่งนิติกรรมใดๆอันลูกหนี้ได้กระทำลงทั้งรู้อยู่ว่าจะเป็นทางให้เจ้าหนี้เสียเปรียบแต่ความข้อนี้ท่านมีให้ใช้บังคับถ้าปรากฏว่าในขณะที่ทำนิติกรรมนั้นบุคคลซึ่งเป็นผู้ได้ลาภนอกแต่การนั้นมิได้รู้เท่าถึงข้อความจริงอันเป็นทางให้เจ้าหนี้ต้องเสียเปรียบนั้นด้วยแต่หากกรณีเป็นการทำให้โดยเสน่หาท่านว่าเพียงแต่ลูกหนี้เป็นผู้รู้ฝ่ายเดียวเท่านั้นก็พอแล้วที่จะขอเพิกถอนได้นั่นเป็นบทบัญญัติที่มุ่งคุ้มครองสิทธิของเจ้าหนี้ผู้สุจริตมิให้ถูกลูกหนี้ที่ไม่สุจริตเอาเปรียบด้วยการโอนหรือยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินของตนให้ผู้อื่นอันเป็นทางให้เจ้าหนี้ต้องเสียเปรียบโดยเฉพาะผลแห่งการเพิกถอนนิติกรรมที่ฉ้อฉลดังกล่าวทำให้ทรัพย์สินที่โอนไปนั้นกลับมาเป็นของลูกหนี้ตามเดิมเพื่อประโยชน์แก่เจ้าหนี้ทุกคนมิใช่เพื่อประโยชน์แก่เจ้าหนี้คนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะเจ้าหนี้ที่อาจใช้สิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 237 จึงไม่จำกัดเฉพาะเจ้าหนี้ในขณะที่ลูกหนี้ทำนิติกรรมฉ้อฉลเท่านั้นแต่หมายรวมถึงเจ้าหนี้ผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องด้วยมิฉะนั้นแล้วลูกหนี้ที่ไม่สุจริตก็จะใช้อ้างเพื่อเอาเปรียบเจ้าหนี้ทุกคนได้เพียงเพราะมีการโอนสิทธิเรียกร้องอันเป็นการใช้กฎหมายที่ขัดต่อคุณธรรมของกฎหมายจึงไม่ควรคุ้มครองลูกหนี้ที่ไม่สุจริตดังนั้นโจทก์ผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องจะมีสิทธิเช่นเดียวกับผู้โอนสิทธิเรียกร้องในการฟ้องขอเพิกถอนนิติกรรมที่ฉ้อฉลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 237 ที่ศาลอุทธรณ์ภาค1วินิจฉัยว่าโจทก์ไม่มีสิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา237 เพียงเพราะโจทก์มิใช่เจ้าหนี้จำเลยที่1ในขณะจำเลยที่1ทำนิติกรรมโอนที่ดินโฉนดเลขที่827ให้แก่จำเลยที่3ทั้งที่โจทก์เป็นผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องแล้วจึงไม่ชอบฎีกาของโจทก์ในข้อนี้ฟังขึ้นแต่อย่างไรก็ดีแม้โจทก์มีสิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมที่ฉ้อฉลระหว่างจำเลยที่1กับจำเลยที่3ได้แต่จำเลยที่3ได้โอนขายที่ดินโฉนดเลขที่827ให้แก่จำเลยที่7ถึงที่9ไปแล้วคดีจะมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยต่อไปว่ากรณีมีเหตุให้เพิกถอนนิติกรรมที่จำเลยที่3จดทะเบียนโอนขายที่ดินโฉนดเลขที่827ให้แก่จำเลยที่7ถึงที่9หรือไม่เมื่อโจทก์เป็นฝ่ายกล่าวอ้างข้อเท็จจริงที่เป็นเหตุเพื่อขอให้เพิกถอนการโอนที่ดินโฉนดเลขที่827จำเลยที่7ถึงที่9ให้การปฏิเสธว่าจำเลยที่7ถึงที่9ซื้อที่ดินโฉนดเลขที่827จากจำเลยที่3โดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนโจทก์จะมีภาระในการพิสูจน์พยานโจทก์มีตัวโจทก์เป็นพยานเพียงปากเดียวเบิกความว่าการกระทำของจำเลยที่7ถึงที่9เพื่อมิให้โจทก์สามารถบังคับคดีได้แต่เบิกความตอบคำถามค้านว่าตนเองไม่ทราบจุดประสงค์ที่จำเลยที่7ถึงที่9ซื้อที่ดินจากจำเลยที่3เห็นว่าพยานโจทก์ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าจำเลยที่7ถึงที่9ซื้อที่ดินจากจำเลยที่3โดยไม่สุจริตอย่างไรส่วนพยานจำเลยที่7ถึงที่9เบิกความทำนองเดียวกันว่าจำเลยที่7ถึงที่9ผู้คุยตกลงจะซื้อที่ดินเพื่อปลูกสร้างบ้านให้มารดาจำเลยที่9เป็นคนไปเจรจาขอซื้อที่ดินจากจำเลยที่3ในราคา 1,250,000 บาทแต่ทำสัญญาซื้อขายตามราคาประเมิน 200,000 บาทจำเลยที่7ซึ่งรับราชการอยู่ที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้กู้ยืมเงิน 1,500,000 บาทจากสหกรณ์มาซื้อที่ดินจำเลยที่7ถึงที่9ตกลงร่วมกันชำระหนี้คนละ 500,000 บาทหลังจากซื้อที่ดินแล้วได้แบ่งที่ดินดังกล่าวเป็นโฉนด3แปลงอันเป็นการยืนยันว่าจำเลยที่7ถึงที่9ซื้อที่ดินจากจำเลยที่3โดยสุจริตพยานจำเลยที่7ถึงที่9จึงมีน้ำหนักให้รับฟังดีกว่าพยานโจทก์ข้อเท็จจริงจึงฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่7ถึงที่9รับโอนที่ดินโฉนดเลขที่827จากจำเลยที่3โดยไม่สุจริตแม้โจทก์จะมีสิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมที่ฉ้อฉลระหว่างจำเลยที่1กับจำเลยที่3แต่ไม่อาจกระทบกระทั่งถึงสิทธิของจำเลยที่7ถึงที่9บุคคลภายนอกที่รับโอนที่ดินโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนได้เมื่อสภาพแห่งนี้ไม่เปิดช่องให้เพิกถอนการโอนที่ดินโฉนดเลขที่827ให้กลับไปเป็นของจำเลยที่1ได้การกระทำของจำเลยที่3ดังกล่าวจึงทำให้เจ้าหนี้ผู้ถูกการฉ้อฉลไม่อาจบังคับชำระหนี้จากที่ดินแปลงดังกล่าวได้ย่อมทำให้เจ้าหนี้ได้รับความเสียหายซึ่งเป็นการโต้แย้งสิทธิของโจทก์ที่ไม่อาจบังคับชำระหนี้ตามคำพิพากษาจากที่ดินดังกล่าวได้แต่เมื่อโจทก์มิได้ใช้สิทธิเรียกร้องจากจำเลยที่3ในส่วนนี้จึงไม่อาจกำหนดให้ได้เพราะเป็นการพิพากษาเกินคำขอพิพากษาแก้เป็นว่าให้เพิกถอนนิติกรรมการโอนที่ดินโฉนดเลขที่35666ระหว่างจำเลยที่1ที่2กับจำเลยที่3ที่4และระหว่างจำเลยที่3ที่4กับจำเลยที่5เพื่อให้ที่ดินกลับไปเป็นของจำเลยที่1และที่2ให้จำเลยที่1ถึงที่5ใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์ทั้ง3ศาลโดยกำหนดค่าทนายความรวมเป็นเงิน 30,000 บาทค่าฤชาธรรมเนียมชั้นฎีการะหว่างโจทก์กับจำเลยที่6ถึงที่9ให้เป็นพับนอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค1